อาลีฟาฮีถือว่ามีบทบาทแล้วก็โดดเด่น ในช่วงต้นครึ่งแรกเหมือนกันนะครับของอิรัก
หาช่องเจาะยากนะครับโอมานรับกันลึกเลยครับซาอิดเข้าซ้ายดึงจังหวะก่อนต้องเรียกเพื่อนมาช่วยแล้วชิงสั้นๆมาให้มาซาอิดคนเดียวลูกนี้กันหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหหมายเลขแปดครับซาอิดอับซาอิดครับ
โอ้เอาจนได้ครับอิรักลูกนี้การเข้าทำสุดสวยเลยนะครับ ก็ต้องเร่งเกมนะครับ
ทุ่มมาฟาอิลดีลูกนี้ปัดได้อู้
โอ้
super save เลยครับเกือบจะย้อยข้ามหัวแล้วอิรักจะสวนขึ้นมาแบบนี้เพื่อนตีตั๋วมาแล้วให้ไม่ให้ไม่ยอมจ่ายจังหวะแรกแหวกมาเองแหวกมาเองเข้าขวาเลือกเลือกแล้วลูกนี้แหวกมาสามสุดท้ายมุมแคบเข้าครับโอ้โห มาคนเดียวไม่เกี่ยวกับใครครับแล้วสุดท้ายสองต่อศูนย์ของอิรักเริ่มหมายเลขสิบเจ็ดอับบาโมฮัมเหม็ดครับโอ้โห
โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าโซโล่เดี่ยวๆเลยครับ
ครับ อาลีอามามารีจะทุ่มไกลเลยหรือเปล่าทุ่มไกลๆแบบนี้ชกทิ้งมาก่อนแถวสองอิรักเตะตวัดขึ้นมาเอาแล้วจะโต้ด้วยอารับลุยขึ้นมาอับบาโมเมนต์อับบาอีกแล้วอับบาอีกแล้วล็อกแล้วก็อุ้ย ตามมาเซฟได้ยังไงครับอาบูทานี่
โอ้โห
อ้าวแล้วฟาอิลเก็บปูมงออกก่อนอู้ตอนนี้เกมเปิดหน้าแรกแล้วครับว่าแกหลงทางไปแล้วแกสปริงข้อเท้ากลับมาเซฟเฉยครับโอ้ แล้วจบครึ่งแรกอิรักขึ้นนำประมาณ สองศูนย์ ครับการพัฒนาฟุตบอลหกคนนะครับเอาขึ้นมาอิรักเข้าซ้ายล็อกมาแล้วเพื่อนเติมมาทันด้วยแต่ว่าโอ้โห
อืม
ยิงเต็มข้อแต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบครับนี่ครับหมายเลขสี่ลงมายืนกองหลังแล้วครับน่าจะมีอาการบาดเจ็บก็อาจจะไม่วิ่งเยอะแล้วครับเราพลิกมาจังหวะนี้ แล้วได้สองเหมือนกันเข้าแล้วครับเอาอิสมาอิลอากิรานี่ครับโอ้โหมาคนเดียวแล้วอัดลูกนี้ยิงไกลเข้าไปตีไข่แตกหนึ่งต่อสองของโอมานครับอิรักไปผ่อนเกมแป๊บเดียวครับเจอทีเด็ดของโอมานเลยครับเอา เอา อาริฟาอีขอร้องอุ้ย
เอา
โอ้โหคาร่าอาริฟาอีครับลูกนี้ร่วมๆยี่สิบหลาได้ครับโอ้โหแกยิงไกลสวยเหลือเกินครับ สกัดไว้ได้อาบอลโอมานครับขึ้นมา จังหวะนี้ลุยขึ้นมาแล้วดีต่อมาโล่งๆเหมือนกันย้อนกลับมาเดี่ยวๆของฟาอิลติดเซฟครับโอ้โหโอกาสทองครับ อ่าแล้วพอไม่ได้เร่งไม่ได้เติมมาหมดแบบนี้จะโดนหรือเปล่าซาอิดซาอิดให้มาเดี่ยวๆของอับบาโมฮัมเหม็ดก็ไม่เข้ากรอบพี่กบูติดเซฟครับโอ้โห โอ
โอ้โห้
ยแบบนี้ ฟาอิลละครับ
อ่ะต้องเรียก
เรียกหมอครับ
แพทย์สนามเข้ามาครับต้องดูว่าเป็นแพทย์ของของของใครครับ
หมอ หมอของใครครับ อ๋อต้องช่วยกันหน่อยแล้วครับแต่ก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับเพราะว่าดีครับดีหันไป
ใช่ไหมฮะ
หันไปหาทางเบนซ์ของฝั่งอิรักนะครับนี่ครับ
นั่นแหละครับ
คุณหมอฝั่งอิรักมาช่วยนะครับ
นั่นแหละครับนี่คือภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับของกีฬาครับ ไม่มีการแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายแต่อย่างใดครับในสนามเป็นคู่แข่งแต่นอกสนามคือ เพื่อนมนุษย์เหมือนกันนี่เลยครับจังหวะนี้ครับขึ้นมาอิรักซัดยิงติดเซฟเคลียร์ออกมาได้โอ้โห
โอ้ย จริงแกเหนียวนะครับเนี่ยทางด้านของซูอารีครับแล้วดูขึ้นมาโอ้โหมาโอมานไม่ไหวครับแล้วอิรักสวนกลับมาแบบนี้สองต่อสามแหวกมาหนึ่งซาอิดซาอิดอับซาอิดเข้าซ้ายขอลองแล้วอุ้ยเท้าซ้ายของเขาครับเปลี่ยนแกนมาฝั่งนู้นครับซาอิดซาอิดอับซาอิดครับกัปตันทีมซาอิดล็อกเข้าซ้ายแล้วมุมแคบมาลูกนี้อุ้ยอับบาโมเมดอีกแล้วครับ นี่เป็นกองหลังคนที่เจ็ดของโอมานหรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่ ไม่น่าเชื่อครับพลาดลูกนี้นี่โอ้โหแปไม่โดนครับ
นี่ครับ
มันโดนก็คือเฉือนบางๆครับแต่ว่า
จบเลยครับ
จบเกมแล้วครับโอ้โห
สามหนึ่งครับอิรักชนะโอมานไปแบบจริงๆก็สุดมันเลยครับมีโอกาสทั้งสองทีมครับสุดท้ายเป็นอิรักที่เฉียบขาดมากกว่าครับ